สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราได้ไก่เหนียวนะคะ จานละ100 บาทมา1จานนะคะ เราก็เอามาผัด เอามาแกงกันนะคะ อันนี้ก็น้ำมันกับพริกแกงนะคะ ผัดๆไปค่ะ ได้ที่แล้วเราก็ใส่ไก่ของเราลงไปนะคะ อันนี้ก็คือล้างทำความสะอาดขยำเกลือเรียบร้อยนะคะ มีพวงไข่ด้วยนะคะ ก็ต้องคนเบาๆนิดนะคะ เดี๋ยวไข่แตกเนาะ กลิ่นหอมออกมาแล้วนะคะ เราก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ชูรส น้ำปลานะคะ เล็กน้อยค่ะ คือปรุงนี่คือตามชอบนะคะ ชอบใครชอบมันค่ะ เดี๋ยวเราเพิ่มน้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ พอขลุกขลิก เพราะว่าไก่เขาค่อนข้างเหนียวนะคะ ก็ใส่น้ำลงไปนะคะ กลิ่นหอมเริ่มออกมาแล้วนะคะ ใส่ถั่วฝักยาวนะคะ กับใบมะกรูดเล็กน้อย ถั่วฝักยาวนี่คือเหลืออยู่แค่นี้นะคะ ในตู้เย็น เราก็เอามาใส่ด้วยกันนะคะ ก็อร่อยดีค่ะ ใส่พริกซอยลงไปนะคะ อันนี้คือขาดไม่ได้นะคะ สีสัน <laughs> ไม่กินแต่ขอใส่นะคะ เพื่อความสวยงาม ก็ปล่อยเขาเดือดอีกสักพักหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มได้ที่แล้วนะคะ เตรียมค่ะ กินข้าวนะคะ ขอบคุณค่ะ